เรียนท่านคณะกรรมการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทบุคคลยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยมทุกท่านครับผมว่าที่ร้อยตรีดร.ณรงค์รัชต์ โชคธนาประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนมใคร่ขอนำเสนอผลงานการประกวดอันเป็นรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ องค์ประกอบการประเมินมี2องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่1มี4ตัวชี้วัด กับผมขอนำเสนอสรุปภาพรวมด้านการบริหารจัดการยอดเยี่ยมดังนี้ ผลงานการปฏิบัติงานที่สะท้อนผลการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ด้วย2รูปแบบ ในการพัฒนางานวิชาการ 1. Smart Model และ 2 รูปแบบนวัตกรรมวงล้อ SILS Model อย่างเห็นได้ชัดทั้งปรากฏในเอกสารอ้างอิงอีกทั้งพร้อมภาพประกอบที่ได้เห็นถึงการดำเนินงานวิชาการของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม ความสำเร็จสะท้อนคุณภาพของผู้เรียนที่เห็นว่าผู้เรียนนั้นมีการพัฒนาการที่แสดงออกถึงความรู้ความสามารถอีกทั้งยังสะท้อนถึงการพัฒนาทักษะชีวิตที่สูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดอยู่ในระดับ100%ก็ผมอยากจะสะท้อนถึงการดำเนินงานที่สำเร็จผ่านงานโครงการกิจกรรมเครือข่ายจิตอาสาบนพื้นฐานของความเอื้ออาทรซึ่งประกอบไปด้วยความพอเพียงความมุ่งมั่นรักชาติศาสน์กษัตริย์ซื่อสัตย์ด้วยความมีวินัยความสามารถในการใช้ทักษะชีวิตที่สะท้อนให้เห็นถึงความมีมนุษยสัมพันธ์การคิดวิเคราะห์การแก้ปัญหาพื้นฐาน ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ส่งเสริมพัฒนาทำให้ผู้เรียนนั้นได้รับรางวัลยกย่อง จากระดับภาคสู่ระดับชาติด้วยผลงานการแข่งขันงานศิลปกรรมนักเรียนระดับชาติ งานสเปเชียลโอลิมปิกระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นคือสิ่งที่คณะกรรมการได้เห็นภาพ อย่างปรากฏชัดเจนของผู้เรียนในศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม ในองค์ประกอบการประเมิน องค์ประกอบที่2มี6ตัวชี้วัด กับผมขอนำเสนอสรุปภาพรวมในด้านการบริหารจัดการยอดเยี่ยมดังนี้ กับผมได้นำบริหารการจัดการยอดเยี่ยมโดยใช้รูปแบบ Happy Model สู่การพัฒนาสถานศึกษา จนประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการภายใต้ข้อมูลสารสนเทศที่ครอบคลุมถูกต้องทันสมัยและเป็นปัจจุบันผ่านกระบวนการนำไปใช้ในการบริหารจัดการอย่างคุ้มค่าอีกทั้งยังมีการเผยแพร่ข้อมูล ทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างสม่ำเสมอรวดเร็วการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ได้มีการพัฒนาห้องสมุดพัฒนาห้องปฏิบัติการอย่างคุ้มค่าอีกทั้งยังมีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในภายนอก ส่งเสริมให้มีการสนับสนุนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง บนพื้นฐานการบริหารการจัดการสภาพแวดล้อมภายใต้บริบทสถานศึกษาอย่างเหมาะสม การพัฒนาคุณภาพการสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีการปฏิบัติตามแผนงานโครงการกิจกรรมอย่างเป็นระบบ ด้วยกระบวนการติดตามการตรวจสอบ การประเมินผลและปรับปรุง อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้แล้ว ด้านการให้บริการ มีการใช้อาคารสถานที่ ที่มีความสะอาดปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ มีการจัดเตรียมอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกตลอด จนตรวจสอบระบบซ่อมบำรุง ให้คงอยู่สภาพพร้อมใช้งาน ภายใต้ระบบสาธารณูปโภคที่ปลอดภัย ด้วยหลักการการบริหาร 4M ภายใต้รูปแบบการพัฒนาของ Happy Model นั้น มีการจัดหางบประมาณ มีการ ดำเนินการตามแผนติดตามควบคุมการจัดทำบัญชีอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับ การบริหารงานบุคคล ได้ทำงานภายใต้โครงสร้างการบริหารงาน4ฝ่ายอย่างเป็นระบบ มีการส่งเสริมสร้างขวัญกำลังใจ และพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง อย่างปรากฏได้เห็นด้วยเอกสารหลักฐานร่องรอยที่ได้นำเสนอในครั้งนี้ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาระบบสารสนเทศของคณะสถานศึกษา มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาที่ส่งเสริมสุขภาพกาย อารมณ์และจิตใจอย่างเหมาะสม มีการนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง มีการจัดระบบสาธารณูปโภคในสภาพที่พร้อมและปลอดภัย มีการใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ และสุดท้ายบุคลากร80%ขึ้นไปนั้น มีความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ส่งผลให้การบริหารงานการจัดการศูนย์ของการศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนมที่ปรากฏตามเอกสารอ้างอิง จะชี้เห็นถึงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม ด้วยรางวัลจากการปฏิบัติงาน ตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมาอย่างนี้ได้ชัด ประกอบไปด้วยรางวัลดังนี้ อาทิรางวัลชนะเลิศประเภทผู้บริหารด้านการพัฒนาระบบราชการและบริการภาครัฐในยุคดิจิตอล รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น และได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติสาขาการบริหารและภาวะผู้นำทางการศึกษาจากมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยปีที่ 4 ต่อเนื่อง นับเป็นความสำเร็จจากการบริหารจัดการสถานศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม ตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา ในโอกาสนี้ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้กรุณาในการประเมินพิจารณารางวัลทรงคุณค่าสปท OBEC Award ในครั้งนี้เพื่อเป็นเกียรติในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนมสืบต่อไปขอบพระคุณครับ